สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมผมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมผมได้เข้ามาที่ส่งตัวเว็บไซต์ของ KMM-TH กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันได้แล้วนะผมได้ส่งตัวเว็บไซต์ KMM-TH กันนะผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกผมสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกที่ตัวเว็บไซต์ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาทำการสมัครกันได้และแถมยังสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้หากว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วเพื่อจะได้ลงชื่อเข้าใช้งาน อ่ะและก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ส่งตัวเว็บไซต์ KMM-TH กันนะผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยเดี๋ยวผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการกันเนาะแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะผมให้เราได้สามารถที่จะมาเช็คผมเพื่อได้เป็นยอดเงินจะมาใช้งานแล้วก็ทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันเนาะแต่ถ้าใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมก็จะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือว่ายอดเงินก็อาจจะหมดกันไปนะผมก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรท่านผู้ชมผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างส่วนด้านนี้กันไปก่อนผมที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะหากได้เข้ามากันได้แล้วนะผมที่หน้าต่างของการเติมเงินผมที่หน้าต่างของส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเพราะเขาจะมีช่องทางให้เราได้มาเลือกเติมเงินกันอยู่5ช่องทางหากได้เข้ามากันแล้วรู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรในการเติมเงิน3ช่องทาง5ช่องทางนี้เราก็สามารถที่จะมาเลือกนะผมแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือหากได้เข้ามาเติมเงินกันอยู่แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ท่านผู้ชมก็ให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้นะผมที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะพอได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมแล้วเขาก็จะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไป แล้วพอได้กดคลิกเข้ามากันแล้วผมเขาจะมีช่องทางนะผม ไม่ใช่กดติดต่อแอดมินผมพูดผิดเนาะเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันนะผมเป็นการติดต่อปัญหานะผมเผื่อใครที่มีปัญหานะผมเดี๋ยวผมมาชี้แจงตรงนี้เนาะอ่ะพอเราได้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมคราวนี้เราก็จะมาเลือกที่ในตัวหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันนะผมก่อนจะมาเลือกหมวดหมู่เรามาเลือกแพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่หมวดหมู่เราจะเป็นการเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ในตัวคลิปแล้วผมเราก็เลื่อนหาดูกันเลยเนาะ ยอดแชร์ก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยให้เราได้กดเลือกกันไปแล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่ทีนี้เราก็จะมาเลือกกันต่อที่บริการกันเลยบริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกกันแล้วกันนะครับผมส่วนท่านผู้ชมก็เลือกตามที่ต้องการได้เลยอ่ะพอเราได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการที่ต้องการจะทำการทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ตรงคลิปวิดีโอ TikTok ของท่านผู้ชมนะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็พอได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วผมที่ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้มาดูกันได้เป็นแบบนี้กันด้วยเนาะและแถมในคำสั่งซื้อหลังจากการสั่งซื้อกันไปยังสามารถที่จะดูรายละเอียดของออเดอร์หลังจากการสั่งซื้อกันได้ด้วยแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงส่วนนี้เพื่อจะได้เข้ามาดูกันนะครับผมว่าออเดอร์จะมีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับผมก็จะเข้ามาดูกันได้เลยเพื่อที่จะเข้ามาดูกันแล้วนะผมออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกหรือเกิดมีปัญหาขัดข้องเนาะท่านผู้ชมก็จะได้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเราก็จะได้มากดคลิกที่ส่วนหัวข้อที่ผมได้กดผิดไปในตอนก่อนที่เราจะทำการกันนะผมก็คือการติดต่อแอดมินที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมที่ผมได้พูดกันไปก่อนหน้านี้นะครับผมว่าคือการหัวข้อให้ได้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินนะผมก็ถ้าหากว่าได้เข้าไปเช็คดูแล้วว่าออเดอร์มีปัญหาหรือไม่ทันได้เช็คแต่ว่ากำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหากันแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันได้เหมือนกันเนาะแล้วก็มาทำการเลือกช่องทางให้ได้ไปติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันนะครับผมทางนี้ง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินดูกันแล้วหรือถ้าหากใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานทำการอะไรตามผมกันไปแล้วผมที่ได้ตัวของเว็บไซต์อาจจะถ้าผมไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงกันแล้วเลยและได้ใช้งานกันไปแล้วแต่ผมรู้สึกว่าอยากจะดูที่จะดูยอดกันก่อนนะผมว่ายอดแชร์ที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วยอดแชร์จะขึ้นมาหรือยังแต่ผมก็ลองกลับมาดูที่ในตรงคลิปวิดีโอ TikTok กันก่อนก็ได้นะผมว่ายอดแชร์เขาได้ขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะเรากลับมาได้รีหน้าจอเช็คดูกันได้เลยนะผมก็ลองรีดูกันไปเลย ก็เหมือนยอดแชร์จะยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปนะครับผมในการสั่งซื้อเนาะไม่ว่าเราจะสั่งซื้อไปเท่าไหร่นะผมบางทีเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีเราสั่งซื้อกันไปแล้วเขาอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนลิงก์ที่เหลือให้ขึ้นมาสมทบนะผมจะสั่งซื้อขึ้นไม่ว่าจะสั่งซื้อกันไปเท่าไหร่แล้วนะผมถ้ายังไม่ขึ้นทันทีหรือว่ายังไงก็ต้องคอยดูและรอเช็คกันไปก่อนเลยเนาะอย่างของผมก็ยังไม่ขึ้นทันทีแบบนี้ก็อาจจะต้องรอกันไปก่อนนะผมแต่ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมหรือไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปผมก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วแล้วก็ขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมแต่ในระหว่างนี้ก่อนที่เราจะตัดภาพกันไปนะครับผมเผื่อว่ามีใครได้ดูผมจนถึงตอนนี้และได้ใช้งานทำตามปกติไปแล้วยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาและรู้สึกสนใจว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนเรารู้จักของตัวเองเขาได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามตัวเองดูเนาะผมอยากจะแนะนำหัวข้อง่ายๆตรงด้านนี้ด้วยนะผมก็คือหัวข้อการแนะนำเพื่อนเผื่อว่าท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันได้นะผมแล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่ตรงส่วนด้านนี้ผมไปส่งให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักของตัวเองแล้วให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมเขาได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ของไปทางนี้ง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้มาแนะนำหรือว่าให้มา ทำการนะผมให้เพื่อนเข้ามาในลิงก์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะผมก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่องนะผมเพราะผมไปสนใจกับยอดแชร์กันมากกว่าแล้วผมว่าจะคอยดูเนาะครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไงก็อาจจะตัดภาพเนาะ อ้าวก็ไม่ทันได้ตัดภาพเลยนะผมว่าจะตัดภาพเลยนะผมก็ไม่ต้องแล้วเนาะอ่ะก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการซื้อกันไปนะผมเราก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์ก็ในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานะผมเขาได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและแถมขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆเพียงเท่านี้กันเลยนะครับผมเผื่อว่าใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจและอยากจะเข้ามาทำตามนะผมสามารถที่จะเข้ามาใช้งานทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมเพราะในตอนนี้เลยเนาะยอดแชร์ที่ผมสั่งซื้อกันไปก็เพิ่มขึ้นมากันเสร็จเลยนะครับผมเผื่อใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทำตามผมยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็ลองกดเข้ามาในลิงก์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้เพื่อลองเข้าไปใช้งานกันได้เนาะผมอาจจะพูดวนไปวนมาบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันนะผมเพราะว่ายอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาทันทีเลยผมว่าจะตัดภาพไปสักหน่อยแล้วก็ไม่ต้องเลยเนาะสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอผมกลับมาอีกทีก็ขึ้นพอดีเลย อ่ะใครสนใจก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้นะครับผมเลยสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะวิดีโอแชร์กันเพิ่มขึ้นมาจนเสร็จพอดีกันแล้ว หากว่าวันนี้ผมมีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะทำอะไรพลาดกันไปผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่หากท่านผู้ชมคนไหนผมได้เข้ามาดูผมกันไลฟ์แล้วผมรู้สึกว่าอ่ะเกิดสน ได้เข้ามาใช้งานเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงผมก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหากันได้เนาะเอาเป็นว่าวันนี้ส่วนแจ้งหัวข้ออะไรยังไงใช้งานยังไงก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้ส่วนผมในวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยขอบคุณนะครับ